ที่เช e ร์ไม่เนมอีสยาพิวนาราม a i my name is t ทางทีลาปะอ่ะโ y is asking Ken about the o e y กำลังถาม Ken เกี่ยวกับวันที่ what day so, it is today ke วันนี้วันอะไร is Wednesday วันนี้วันพุธ what is the day today วันนี้วันที่เท่าไหร่ It is the 8th of April. วันนี้วันที่8ของเดือนเมษายน w h a t i s สงการ day วันสงการวันอะไร The 3 r of April. วันที่13ของเดือนเมษายน Ooh, I h i d r e i l i z e that สงการ day i s coming next week. ฉันไม่คิดเลยว่าสงการจะมาในสัปดาห์หน้า Will y e s well, yes, It is. ใช่แล้ว I need today for t some money that the bank open today mm hmm. ฉันต้องการฝากเงินวันนี้ธนาคารเปิดทำการไหม No, it does not today is of 9 t s f e b r h r is is m o t h e r Day the bank does not open on Police Police Day วันนี้เป็นวันที่12สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติธานาคารไม่ปกกวันอยู่ราชการโ h o I totally forgot today is Mother's Day I will go the bank tomorrow that ฉันลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันแม่งั้นฉันจะไปธานาคารพรุ่งนี้แล้วกัน the bank will open from 9 a.m. to 5 p.m. tomorrow พรุ่งน,นี้ธานาคารเปิ เช้าถึงห้าโมงเย็น thank you f o โ t เ i n g me now when ขอบใจที่บอกให้ฉันรู้ a ว e เวลข้ามที่ยินดี thank you very much goodbye